โอ้ยสวัสดีทักทายพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เศร้าหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้กะ ดีใจเนาะค่ะพี่น้อง เห็นฝนสิมา กะดีใจถาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวน เห็นบรรยากาศแบบนี้กะ สดชื่นเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้มันมีบรรยากาศแบบนี้เพราะว่ามันแรงมาโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านถูกกำลังใจสิเขามาเป็นกำลังใจให้มารับชมเด้อค่ะเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าครึมๆฝนสิตกจังสิก็ดีใจแห้งพี่น้องเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้าโอ้ยฟ้ากระเหลื่อมเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้าสีเหล่ๆหอมดอกแค่ย่ำคำๆเลยพี่น้อง โอ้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 เสียงฝ่าพี่น้องขยันแน่อยู่เด้อหักไทย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ ถ่ายบรรยากาศบ้านนอกบ้านหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ฝ่าสิตกฝนสิลงก็ดีใจดีใจชาวนาพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้ที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ พาพี่น้องมึงบรรยากาศยามฝนสิตก ฝ่ากำลังห้องคึมๆพี่น้อง ขออนุญาตเด้อถ่ายจักหน่อยเนี่ยอย่าสีเหลื่อมอย่าสีอันนี้ไล่เถอะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เสียงสัญญาณสัญญาณเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนสิตกฝาห้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไปแล้วนะคะยานฝาห้อง